มีมีร้านค้าไม่เข้าใจเรื่องของการ ลาแล้วก็การเข้าสายของล็อกนะครับของตลาดนะครับคือผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าทำไมจะต้องมีการกำหนด deadline นะครับเวลาสายแล้วจะตัดล็อกคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันจะมีร้านค้าที่ติดต่อเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่เนี่ยผมก็จะแจ้งตลอดว่าที่ติดต่อเข้ามาผมก็บอกว่าพยายามเข้ามาก่อนเที่ยงนะครับเพื่อที่จะตั้งร้านนะครับแล้วก็ไปเอาล็อกนะครับจะมาปุ๊บจองปุ๊บเข้าปั๊บเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าคนจัดก็ต้องจัดตามคิวนะครับทีนี้คนจัดเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวนะครับมีทีมงานมีหลายคนนะครับมีพี่มีน้องมีลุงอ้วนมีคุณต้อมนะครับซึ่งทำงานอยู่ด้วยกันทีนี้ว่าเวลาการจ่ายล็อกนะครับ ก็ถ้ามันว่างเนี่ยเวลามันเกินเวลาเขาก็ต้องตัดล็อกแล้วก็เอาร้านใหม่ลงเพราะว่าไม่งั้นผมก็จะต้อง ตำหนินะครับให้คนจัดอีกว่าเนี่ยทำไมปล่อยให้ล็อกว่างนะครับซึ่งมันก็จะกลายเป็นว่าล็อกเนี่ยไม่มีร้านค้าลงนะครับก็เป็นเหตุว่าทำไมต้องตัดล็อกตามเวลานะครับเพราะฉะนั้นร้านค้าที่จะมาขายของนะครับพยายาม เซตเรื่องเวลานะครับอย่าลาการลานะครับอย่าให้เกิน สิบเอ็ดโมงนะครับ เข้าสายนะครับอย่าให้เกิน สิบสี่นาฬิกานะครับหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะครับถ้ามันมีเหตุจำเป็นเนี่ยก็ให้โทรแจ้งคนจัดนะครับหรือไม่ก็ไลน์เข้าไปในไลน์กลุ่มนะครับนะฮะซึ่งคนจัดเนี่ยบางทีก็อาจจะเปลี่ยนคนในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็คด้วยแล้วก็พยายามเคลียร์ตัวเองด้วยในวันนั้นวางแผนดีๆนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรเนี่ยก็ให้แจ้งแจ้งแจ้งโดยด่วนเลยเพราะว่ามันก็จะมีกรณีที่แบบเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ติดต่อผมมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าผมไปเคลียร์เองไปช่วยดูช่วยอะไรเงี้ยผมก็สามารถช่วยได้แต่ถ้ามันเป็นกรณีที่ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับคือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าไม่ได้รู้ข้อมูลเบื้องลึกมาก่อนเนี่ยก็จะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้นะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องประสานงานกับผู้จัดนะครับเพื่อจะได้แก้ปัญหาแล้วก็รู้สาเหตุที่แท้จริงว่า ประเด็นล็อกที่เราลงประจำเนี่ยมันหลุดไปเพราะอะไรนะครับ หรือประเด็นที่ว่า เรามาสายจริงๆเนี่ยนะครับมันเกิดปัญหาอะไรนะครับมันจะได้ไม่บรรทะเลาะกันทีหลังนะครับเราก็จะได้คุยกันให้ชัดเจนว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะนะครับผู้จัดเขาก็จะได้เข้าใจแล้วก็ สมาชิกในตลาดเขาก็จะได้เข้าใจนะครับเพราะว่าอะไร การที่เรามาสายนะครับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ คุณ สร้างความสร้างปัญหาให้คนคนอื่นและในในตลาดและนะครับการขับรถเข้ามาเนี่ยนะครับมัน ถ้าถ้าถ้าอยู่ข้างในเนี้ยยิ่งเป็นปัญหาเพราะว่าตอนเข้าเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยมันจะมีเต็นท์นะครับมีเต็นท์มีร่มนะครับแล้วก็ของบางทีเขาต้องวาง นะครับต้องจัดต้องอะไรนะครับแล้วยิ่งล็อกไหนที่มันจะต้องเลี้ยวโค้งหรือเข้าซอกเข้าซอยเนี่ยมันจะเป็นปัญหามากนะฮะก็จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับพอเดือดร้อนเนี่ยมันก็จะทะเลาะกันนะครับทำไมถึงต้องต้องระบุต้องบุ๊กเรื่องเวลาให้มันชัดเจนนะครับตรงนี้นี่เป็นปัญหามานานแล้วนะครับแล้วก็ร้านที่มาสายเนี่ยนะครับมันจะมีไม่กี่ร้าน นะครับมีไม่กี่ร้านเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซตตัวเองลองดูด้วยว่าเราจะทำยังไงไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับมันก็มีบางร้านที่ว่าใช้วิธีการขนของหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่แก้ปัญหาที่จะไม่ให้มันกระทบกับร้านอื่นนะครับเพราะจริงๆเนี่ยถ้าถ้ากระทบกันมากๆเนี่ยมันนานวันเข้ามันก็จะทะเลาะกันนะครับทะเลาะกันภายในถ้ามีปัญหากันมากๆนะครับกฎของตลาดก็คือไล่ออกทั้งคู่นะครับใบแดงทั้งคู่สุดท้ายแล้วมันมันไม่มีผลดีกับใครเลยนะครับตลาดก็เสียลูกค้านะครับเสียร้านค้าดีๆไปนะครับ ร้านค้าก็มาทะเลาะกันเสียเพื่อนอีกนะครับทะเลาะกันซึ่งอยู่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับว่าเราเนี่ยมาสายแล้วเราเป็นภาระของร้านอื่นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ